โอเคทุกคนสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Bell Ksr นะครับผมนี่ไง นะครับผมวันนี้เป็นวันทริปวันแรกนะครับ ที่จะเดินทางจากนครศรีธรรมราชนะครับผมไปยังกาญจนบุรีนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้เส้นทางนะครับ วิ่งขึ้นไปทางสุราษฎร์นะครับผมแล้วก็ขึ้นชุมพรแล้วก็รุ่นน้องผมนะครับจะไปด้วยคนหนึ่งนะครับจะไปกันที่กาญจนบุรีนะครับที่ปิล็อกบ้านอีตองนะครับสะพานมอญตรงนั้นแหละนะประมาณ 3-4 วัน นะครับ ก็เดี๋ยวน้องเขาจะรอผมอยู่ที่ชุมพรแล้วนะครับ ก็ผมจะออกจากนี่สัก 2-3 ชั่วโมง แล้วน้องเขาค่อยออกเดินทางตามนะครับ ก็เอาง่ายคือไปเจอกันข้างหน้านะครับ อาจจะไปเจอกันที่ประมาณไม่เพชรบุรีก็ แถวๆข้างบนนู่นแหละนะครับผมก็ประมาณนี้เลย ก็เดี๋ยวเราค่อยไปดูคลิปในกล้อง GoPro กันนะครับผมใส่ของไปก็ประมาณนี้นะครับ1 เดือนนะครับ เดี๋ยวจะมีกล้องติดตรงนี้ด้วย นะครับผมแล้วก็เต็นท์นะครับกระเป๋ากันน้ำกล่อง 55 ลิตรตะแกรงท้ายนะครับ เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ตอนนี้เวลาก็เวลาประมาณน่าจะ บ่าย 2กว่าแล้วนะครับจะบ่าย 3แล้วนะครับเราจะไปกับ Exciter690R นะครับแล้วก็พกถังน้ำมันไปด้วย โอเคนะครับไปเจอคลิปในกล้องกันดีกว่านะครับผมตอนนี้ผมยังไม่ได้ขับเลย ผมยังไม่รู้ว่า balance รถมันได้หรือเปล่านะครับผมไปเจอกัน
โอเค ทุกคนตอนนี้ผมจะเดินทางแล้วนะครับ บอกเลยว่าท้ายรถหนักมากนะครับ บอกได้เลยว่าท้ายรถ หนักหนักมาก หนักชนิดที่ว่าแบบ ถอยแล้วก็คือแบบ ยังไง มันเขวเลยครับ เดี๋ยวต้องขี่ดูเชิงอาการก่อน นะครับ ตอนนี้บรรทุกท้ายผมว่าน้ำหนักน่าจะไม่ต่ำกว่า20กิโล ไม่ต่ำกว่านี้แน่20-30 โลมีแน่เพราะ ว่ากล่องเปล่าๆผมก็ กล่องปิ๊บเนี่ยกล่องเปล่าๆ8 กิโลแล้วนะครับ มาเจอกับของข้างในอีกเต็นท์อีก นี่ขับหยาบๆไม่ได้เลยนะถ้าขับหยาบๆนี่คือรถล้อลอยเลยนะ เราต้องค่อยๆเปิดค่อยๆเปิดครับ นะครับจะพยายามขับไปแบบเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วกัน ต้องยั้งมือด้วยนะถ้ามายั้งมือ รถลอยแน่ โอเคนะเดี๋ยวขอเดินทางก่อนแล้วกันนะอาจจะนานหน่อยนะ ก็น่าจะวันนี้ไม่ถึงหรอก นะค่ำวันนี้ค่ำอาจจะค่อยไปหาที่นอนเอาข้างหน้านะเพราะเดี๋ยวต้องไปเจอรุ่นน้องกับรุ่นน้องที่ชุมพรด้วยนะไม่รู้มันจะถึงไหนแล้วนั่นแหละ อ่ะไป จุดแรกครับปั๊มปตท.บ้านในสุราษฎร์นะครับตอนนี้ผมเข้าเขตสุราษฎร์แล้วเดี๋ยวผมว่าต้องเติมน้ำมันก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพอหลังจากนี้ไปปั๊มน้ำมันมันจะไม่ค่อยจะมีนะครับผมเลยว่าเดี๋ยวจะใส่ในถังน้ำมันสำรองไว้ด้วย นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะว่าผมเติมเต็มถังนะครับแต่ว่าความเร็วผมล็อกคันเร่งมาเลยแค่100เดียวนะครับประมาณ100 100 100 100เนี่ย100 110 120ไม่เกินมีเร่งแซงตอน120เมื่อกี้อย่างเดียวนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าน้ำมันจะได้สักเท่าไหร่นะครับ ใส่ไปสักเกือบ3 ลิตรเดี๋ยวผมค่อยบอกเองใส่ไปเลย5 ลิตรกว่านะครับผม เดี๋ยวเดินทางกันต่อ ตอนนี้ผมเลี่ยงเมืองออกมาจากสุราษฎร์แล้วนะครับผมก็เนี่ยถนนใหญ่แล้วถนนใหญ่มันจะเป็นเส้นเอเชียนะครับผมเข้าใจไม่ผมเรียกไม่ถูกว่ามันเรียกว่าเส้นอะไรในแผนที่นะน่าจะเป็นเส้น401ผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับมั้งน่าจะ40 401หรือ41นี่แหละนะครับก็เนี่ยเดี๋ยวไปวน เดี๋ยวไปวนข้างหน้านะแล้วก็ยูเทิร์นกลับมาแล้วจะขึ้นกรุงเทพข้างบนเลย นะครับแต่ว่าถนนผมผ่านตรงนี้ล่าสุดนะครับหน้าต้นเดือนมีนาตอนนี้7-8 เดือนแล้วนะครับยังไม่เสร็จอีกแต่ถือว่าพัฒนาเร็วครับ8 เดือนนี้ได้อยู่โอ้ย เนี่ยพอผมขับไปสักพักหนึ่งใช่ไหมพอเราจับอาการรถได้เรารู้ว่ารถจะเป็นอย่างนี้นะคราวนี้เราก็เริ่มทำความเร็วรถได้แล้วนะครับผมโอเคตอนนี้ก็เริ่มพอจะเข้ามือแล้วเดี๋ยวไปหาที่ยูเทิร์นก่อนแล้วเดี๋ยวไปเติมน้ำมันอีกสักก๊อกหนึ่งที่ปั๊มป่าเว ตอนนี้ผมได้ถึงปั๊มปตทนะครับป่าเวเนี่ยปั๊มมันจะตรงข้ามกันเลยไหมปั๊มปตทกับ <laughs> ปตทตรงข้ามกันเลยตรงนี้มันอำเภอน่าจะเป็นชัยยานะครับอีกนิดนึงมันจะเป็นอำเภอท่าชนะแล้ว นะครับผมก็ถามตอนนี้ก็จากที่เติมน้ำมันมาเมื่อกี้นะครับที่ปั๊มบ้านในสุราษฎร์ธานีนะครับจนมาถึงปั๊มตรงนี้ก็ประมาณ100กิโลนะครับใช้น้ำมันไปทั้งหมด4 ลิตรนะครับ4 ลิตรก็หารดูแล้วก็ตกประมาณ25 โลลิตรนะครับกับความเร็ว100 110แถวๆนี้นะครับถ้าเรากดความเร็ว104 105 106เมื่อไหร่มันจะกินประมาณไม่ถึง20กิโลเมตรต่อลิตรนะครับถือว่าได้อยู่ต่อไปจะไปเติมอีกทีนึงเลยครับชุมพรเลยนะครับ ปั๊มน่าจะเป็นอำเภอเมืองชุมพรเลยนะครับอีกประมาณ120โลน่าจะหมดถังพอดีนะครับถ้าไปถึงอะนะ โอเคนะครับผมตอนนี้เวลาก็เริ่มจะมืดแล้วนะครับตอนนี้5 โมงเนี่ยได้อยู่5:49 5:50นะครับ5 โมงเย็นอีก10 นาที6 โมงเย็นแล้วนะเดินทางต่อครับผมอีกยาวตอนนี้รุ่นน้องผมที่อยู่ที่ชุมพรตอนนี้เขาออกแล้วนะครับก็น่าจะไปเจอกันนู่นแหละน่าจะประจวบไม่ก็เพชรบุรีนู่นแหละ นะครับผมบอกน้องแล้วว่าไปเรื่อยๆนะไม่ต้องรีบ นะผมไปเดินทางต่อครับผม สวัสดีครับด่านละเมชุมพร ดูดิอ๋อไม่เรียกไม่เรียกไม่เรียกตอนนี้เข้าเขตชุมพรแล้วนะครับ แต่ว่าถนนมันเปียก ฝนไม่ตกนะแต่ว่ามืดเหมือนกัน อย่าตกเลย ไงก็มองทางไม่ค่อยเห็นอยู่แล้ว เหลือเชื่อนะดูบ้านเพิ่งชุมพรอ่ะเพิ่ง6 โมงเย็น15 นาทีอ่ะ ดูมืดดิ นี่ถ้าบ้านผมยังไม่มืดเลยนะเวลาประมาณนี้ แปลกดีนะครับที่นี่ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะฝนตกก็ได้อาจจะเป็นได้เนาะ แต่ว่าบอกเลยว่ารถบรรทุกรถ10 ล้อเยอะมากนะครับวันนี้ไม่รู้เขาไปไหนกันเยอะแยะ เยอะมากเยอะมากเลยเนี่ยเห็นยังเห็นยังไม่จบเลยอ่ะ ผมลองคำนวณอัตรากินน้ำมันของคันนี้แล้วนะครับถ้าล่องความเร็วไปที่ประมาณ100 100 100 100 100นะครับมันจะกินอยู่ที่ประมาณ25 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับถ้า100 กิโลเมตรที่วิ่งมาเมื่อกี้มันกินไปทั้งหมด4 ลิตรพอดีนะครับก็ตกประมาณ25 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับแต่ถ้าซัดเร็วกว่านี้เมื่อไหร่มันจะกินกว่านี้นะครับ ผมว่าวันนี้ไปประมาณนี้แหละครับก็ ล่องไปประมาณ100 100เนี่ยเราคำนวณจากความรู้สึกเราอะเนาะเพราะเลขมันไม่ขึ้นนะครับ ไป ตอนนี้น้องชุมพรออกถนนใหญ่แล้วนะครับน่าจะมุ่งเข้าประจวบแล้วตอนนี้นะเพราะว่าที่น้องอยู่อ่ะคือมันเป็นมันจะติดประจวบอยู่แล้วไงตรงนั้นอ่ะไออำเภอประทิวอ่ะ ผมก็ต้องไล่เขาให้ทันอ่ะตอนนี้
แวะพักแป๊บหนึ่งนะครับทุ่มกว่าๆจะ2 ทุ่มแล้วนะครับก็ตอนนี้ ฝนเริ่มลงดอกแล้วนะว่าจะพักกินไส้กรอกอะไรสักนิดนึงนะตอนนี้ก็น้องเขาอยู่เข้าประจวบแล้วนะตอนนี้ผมยังเพิ่งถึงปฐมพรนะครับแยกปฐมพรที่ชุมพร นะครับก็ห่างกันประมาณ2 ชั่วโมงน่าจะได้นะครับ ประมาณนั้นแหละก็บอกน้องมันว่าเดี๋ยวตอนเช้านะครับค่อยขึ้น ปีล็อกทีเดียวเลยนะครับเอาเป็นว่าขับไปกันเรื่อยๆดีกว่าไม่ต้องรีบนะเวลาเรามีทั้งคืน นะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเติมพลังแป๊บ
โอเคนะครับเดี๋ยวเดินทางกันต่อเลยนะครับผมก็คุยกับน้องตอนนี้น้อง พ้นประจวบไปแล้วนะครับก็คือจริงๆอ่ะที่ผมคิดเอาไว้อ่ะทริปเนี้ยคือเหมือนว่าเราอยากออกกลางคืนจากนครศรีเนี่ยพอแบบตอนเช้าเราจะได้แบบถึงไอ้นั่นอ่ะถึงอะไรปีล็อก นะครับมันจะได้ถึงพอดีอะไรแบบนี้เราเลยว่าเราเปลี่ยนแผนดีกว่าเปลี่ยนแผนไปว่าออกตอนบ่าย นะครับเวลา ถ้าสมมุติคือเพื่อนๆคิดดูใช่ไหมถ้าเราออกตอนเช้าออกตอนบ่ายอ่ะเราจะมีเวลาขับรถได้ทั้งคืนเว้ยถ้าสมมติเราออกตอนค่ำอ่ะเราจะขับรถได้ไม่กี่ชั่วโมงแล้วเราจะง่วง นะครับเพราะว่า เราเหนื่อยล้าจากการตื่นนอนมาทั้งวันแล้วก็ทำรถทำนู่นทำเนี่ยแล้วมันจะเหนื่อยครับเอาง่ายคือสมมุติถ้าผมออกตอนนี้นะครับก็มันยังขับไหวอยู่จากนครแต่ตอนนี้คือเราตีเวลาตอนนี้เราออกมา ตอนนี้ 2 ทุ่มแล้วนะครับ ก็ บอกกับน้องมันว่า เราค่อยขึ้นปีล็อกตอนเช้าดีกว่านะครับเพราะว่าทางปีล็อกเนี่ยมันจะเป็นโค้งอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นงูอะนะมันเยอะเลยมันอันตรายผมเลยว่าอย่าขึ้นตอนที่เป็นฟ้ายังไม่เปิดดีกว่านะครับเอาเป็นว่าตอนเช้าเดี๋ยวเราค่อยไปเข้าตลาดทองผาภูมินะซื้อของกินอะไรก่อนเนี่ยแล้วเราค่อยขับรถขึ้นกันตอนเช้าดีกว่านะครับเลยบอกให้น้องว่าน้องให้น้องไปนอนรอเลยที่ ปั๊มปตท.ลุงเท่งนะครับที่จังหวัดเพชรบุรีนะให้น้องนอนรอไปเลยแล้วเราค่อยขับไปพร้อมกันนะครับคืนนี้จะเต็มที่นะเต็มที่เลยเราก็ โอ้โห10 ล้อมาเว้ยเดี๋ยวค่อยพูดไปนึงคือตอนเช้าเราเต็มที่ไอ้คืนนี้เต็มที่เลยโอ้ยลิ้นพันมั่วมาแล้วนะครับเอาเป็นว่าให้ถึงตัวเมืองกาญจนบุรีก็พอนะครับเดี๋ยวก็เราก็ค่อยไปหาที่นอนกันนะนั่นแหละเลยว่าเราจะแบบไม่ต้องขับเหนื่อยเกินนะแบบนั้นน่าจะโอเคกว่าเนาะ คือมันจะสบายกว่านะครับเอาเป็นว่าคืนนี้เราถึงไหนถึงกันนะครับเราไม่มีปัญหาแล้วนะพอตอนเช้าเราจะได้ขึ้นแบบสบายๆนะครับโอเคนะเราเดินทางกันต่อแล้วกันตอนนี้ฝนเริ่มลงดอกนิดๆหน่อยๆแล้วนะผมไปนะสวัสดีครับประจวบตอนนี้อยู่ห้วยยางแล้วนะครับพอดีมาก่อนหน้านี้ไม่ถ่ายเลยฝนตกแบบผมเปียกมาแล้วตอนนี้เปียกแบบไม่เหลือชิ้นดีเลยนะครับตรงนี้ข้างหน้าก็น่าเป็นด่านห้วยยางนะครับแต่ดูจากทรงแล้วน่าจะไม่เรียกนะครับผมแต่ฝั่งนู้นเรียกฝั่งนู้นเรียก ปกติเวลาผมผ่านตรงนี้ผมจะโดนเรียกประจำนะครับวันนี้ไม่โดนเรียกอ๋อ พี่ตำรวจเรานั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ โอเคผ่านหลอด ตอนนี้เมื่อกี้ประมาณ เกือบ1 ชั่วโมงที่แล้วนะครับคุยกับน้องน้องมันบอกว่าน้องมันอยู่ปั๊มปตท.ลุงเท่งแล้วนะครับก็ห่างกับผมเมื่อกี้ตอนที่ผมถามมันน่ะก็มันประมาณ200 กิโลนะครับตอนนี้ผมก็ขับมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะน้องมันบอกว่าน้องมันจะพักประมาณ1 ชั่วโมงที่ปั๊มปตท.ลุงเท่ง ที่เพชรบุรีนะครับก็ต้องบอกว่าน้องหลุด ประจวบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมน้องบอกว่ายาวมากวะประจวบ แล้วเดี๋ยว ก็ผมน่าจะไม่น่าจะไม่เข้าไม่ทันเข้าใกล้หรอกเพราะน้องมันก็น่าจะออกก่อนนะครับแต่ว่าน้องมันบอกว่าคืนนี้ขอถึงแค่สักตัวเมืองกาญจนบุรีอะไรประมาณนี้วันพรุ่งนี้เช้าจะได้มันจะได้ไม่ต้องหนักนะครับเพราะว่าเดี๋ยวตอนเช้านะครับพรุ่งนี้เราจะไปตลาดก่อนนะครับก็จะเข้าตลาดแล้วก็ค่อยซื้อของกินแล้วก็เราเข้าไปล็อกอีตองเลย
ด่าน300ยอดประจวบครับผม ด่านนะตั้งนะแต่ว่าตำรวจอยู่หรือเปล่าถ้าอยู่ก็อยู่ขวามือผมนี่แหละ ไหนจ๊ะเอหน่อยจ๊ะเอหน่อยก็เงียบขนาดนี้ ก็คงต้องผ่านนะพี่ ไม่ผ่านก็แปลกก็แหละ
ถ้าใครติดตามข่าวนะครับเมื่อสัก2 ปีก่อนมั้ง เนี่ย ที่ตำรวจยัดยาเนี่ยด่านนี้แหละนะครับ แต่มันนานแล้วนะครับไม่ต้องพูดรายละเอียดดีกว่าเราขับรถกันต่อดีกว่าโอ้ ออกจากประจวบแล้วเว้ยเข้าเพชรบุรีแล้วจ้าโอ้โหอย่างเอื่อนเลยเพื่อนๆมัน3 ชั่วโมงอ่ะ กว่าจะออกจากประจวบได้อ่ะ ระยะทางมันประมาณ200 กิโลอ่ะแต่ว่าไอ้3 ชั่วโมงเนี่ยรวมผมนั่งพักนั่งคุยโทรศัพท์นั่งทำนู่นทำนี่ <laughs> แต่ถ้าไม่ทำนู่นทำนี่ทำนี่เลยนะผมว่าประมาณ2 ชั่วโมงก็หลุดแล้วนะครับจากประจวบ โอ้โหผมละเอื้อนจริงๆเลยจากกับจังหวัดนี้เอื้อนสุดๆนะครับนี่ตอนนี้เราเข้าขาขึ้นกรุงเทพแล้วนะครับเป็นปตท.เนี่ยปตท.กรุงเทพเนี่ยอยู่ข้างหน้าแล้วนะครับก็น้องรออยู่ที่ปตท.นู่นครับราชบุรีนู่นแหละบ้านโป่งนู่นแหละนะครับเดี๋ยวขอเติมน้ำมันอีกก๊อกนึงแล้วก็เดี๋ยวซัดยาวถึงราชบุรีเลยครับ
ถึงปั๊มที่รุ่นน้องนัดเอาไว้แล้ว เหลือเชื่อไว้น้ำมันจากปั๊มเพชรบุรีมาถึงปั๊มราชบุรีนะครับ เกือบหมด <laughs> เหลือเชื่อนะครับเดี๋ยวต้องได้เวลาพักแล้วตอนนี้ผมปวดทั้งตัวแล้ว นะครับเดี๋ยวขอเข้าปั๊มก่อนแล้วกัน ไม่ไหวแล้ว โคตรง่วงง่วงก็ง่วงเข็ดก็เข็ด เดี๋ยวเติมน้ำมันเต็มถังก่อน นู่นลอยแล้ววัยรุ่น โอ้ยเหมือนที่ตายสวัสดีครับ ทำไมหนีผมมาไกลจัง <laughs> โอ้เข็ดหมดเลย นี่เหลือเยอะนะเติมล่าสุดเพชรบุรี เมื่อกี้5 ลิตร 2นะ หมดพอดีอ่ะหมดพอดีเลย ใช่ตั้งแต่ลุงเท่งเลยโอ้โหเหลือเชื่อเดี๋ยวพักก่อน ตอนนี้นะครับไม่รู้กี่ร้อยโลแล้วน่าจะ700กว่าแล้วนะครับ ตอนนี้มาด้วยกัน2คันนะครับมาจากอันนี้มาจากชุมพร ผมออกมา ถึงประมาณสุราษฎร์นะครับแล้วน้องก็ ออกมาเลยก็เลยเอาง่ายๆคือมาเจอที่นี่เลยน่าจะเดินทางต่อตอนนี้เวลา 2:30 นะครับ
เดี๋ยวดูหน้างานกันอีกทีก็อ่ะพร้อมครับ ก็เดี๋ยว มีอยู่2ตัวเลือกครับหนึ่งคือจะ อันนี้เลยไป ตัวเมืองกาญจนบุรีก่อนนะครับ 60-70 โล นะครับ 60-70 โลก่อนแล้วก็เดี๋ยวถ้าไหวยังไงก็ไปต่อไซโยกเลยถ้าไม่ต่อไซโยกก็อาจจะพักแค่ตัวเมืองแค่ ไปเท่าที่ไหวครับถ้าไม่ไหวก็น่าจะเต็มที่แค่ตัวเมืองกาญครับแต่ดูแล้วน่าจะได้แค่ตัวเมืองกาญนะครับเพราะว่า คือตอนนี้ผมมาไกลกว่าน้อง300กิโลอ่ะเพื่อนๆคิดดู คือตอนนี้เอาง่ายคือความแบบ ความร่างกายความ 100% ตอนนี้น้องอ่ะเยอะกว่าผมเพราะว่าผมมาไกลกว่าผมออกรถมาก่อนด้วยนะครับซึ่งผมก็เหนื่อยกว่านะไม่ใช่ว่าเพื่อนๆเข้าใจว่าเราขับรถซีซีเยอะกว่าแล้วเราจะเหนื่อยน้อยกว่าไม่ใช่นะครับ คือเราขับรถซีซีเยอะกว่าจริงแต่ว่าเรื่องสติเรื่องสมาธิอะไรเราต้องมันต้องเพิ่มเยอะนะครับมันจะเพิ่มเยอะกว่าเดิมซึ่งคราวนี้มันทำให้เราเหนื่อยด้วยเราเกร็งด้วยนะครับคราวนี้ก็เลยว่าเอาเท่าที่ไหวแต่น้องมันยังไหวอยู่นะครับน้องมันยังไหวแต่ผมอาจจะไม่ค่อยไหวแล้วนะครับอย่างว่าคือเราขับรถมาก่อนน้องมันประมาณ3ชั่วโมง4ชั่วโมงอ่ะเราก็ต้องมีแบบเราล้ามั้งแล้วเนาะ มันธรรมดาเนาะได้27แล้ว27จะ28แล้วผม เอ้ยเหนื่อยครับเข็ด ก็เอาเท่าที่ไหวแล้วครับวันนี้เดี๋ยวว่าถ้าเต็มที่ก็ข้างหน้าอีกประมาณ60กิโลถ้าไหวก็ไม่ไหวก็แค่นั้นแหละนะตอนนี้ลิ้นเริ่มพันมั่วไปหมดแล้ว ผมว่าจะดูในปตท.นี้หน่อยครับเพื่อนๆ ตอนนี้มันเริ่มเข็ดเริ่มไม่ค่อยไหวแล้ว นะครับเดี๋ยวต้องหาที่ก่อน หาที่จอดก่อนอันดับแรก เอาไงครับ
ได้หมดแล้วแต่พี่เลยถ้าพี่พอก็พอครับ
เข็ดแล้วไม่ไหวแล้ว
ก็ถึงกาญจนบุรีเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็นอนในปั๊มกันเลยนะครับเพราะว่าคือมันประมาณตี 4แล้วครับเราก็ไม่รู้จะไปนอนไหนกันก็กางเต็นท์ไม่ใช่กางเต็นท์หรอกนะครับก็ นอนเอาถุงนอนเนี่ยนะครับวางแล้วก็หาผ้าปูแล้วก็นอนเลยครับ ได้นอนประมาณ3ชั่วโมงนี่แหละนะครับแล้วก็ตอนเช้าเดินทางต่อเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็นอนในปั๊มไม่ดราม่ากันนะครับผมไม่ได้ไปรบกวนที่ใครนะครับตรงนั้นเพราะว่ามันไม่มีรถอะไรมาจอดนะแต่ว่าผมนอนไม่หลับหรอกเพราะว่าผมมันตื่นทั้งคืนนะครับ คือมันไม่ใช่ที่บ้านเราอะเรานอนแล้วเราไม่ค่อยสบายใจอะนั่นแหละไม่มีอะไรนะครับก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับขับรถทั้งหมด 700-800 กิโลนะครับวันนั้นก็ขออนุญาตพักผ่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ